สวัสดีค่ะ พบกับ nongtey channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะมารีวิวขนมกระดาษนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ขนมกระดาษอันนี้นะคะ ซื้อมาจากเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ วันนี้ก็ไปมาค่ะ อยู่ชั้นสองนั่นเอง ก็ของขายเยอะนั่นนะ มันเป็นร้านค่อนข้างของขายเยอะนะคะ อันแรกที่ซื้อมาค่ะเป็นหนูนะคะ อันนี้ซื้อมาเองค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นของน้องค่ะฮะเอ่อ Hello Kitty นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดู Hello Kitty อันแรกเลยค่ะ อันนี้ก็แกะออกมาจากถุงแล้ว เราก็จะดูนะคะว่ารสชาติมันต่างกันยังไง อืม อันนี้มันออกสตรอเบอรี่นะคะกลิ่นก็กลิ่นก็สตรอเบอรี่ค่ะ อร่อยอยู่นะคะ เนี่ย มันน่าจะทำมาจากขนมปังค่ะ เพราะว่าตอนละลายมันเหมือนขนมปัง อร่อยเนอะ ของคิตตี้ก็อร่อยค่ะ อืม โอเค พอใช้ได้ค่ะอยากกิน อันที่สองค่ะ เป็นแบบอันนี้ของหนูค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะค่ะ อืม อะไร ไปดูกันเลย ก็กะว่าวันนี้จะกินให้หมดนั่นเองนะคะ เพราะว่าไม่อยากเอาค้าง เป็นรสแอปเปิลนะคะ เรามาดูรสชาติเลย ก็เมื่อกี้ได้ยินเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็มาดูรสหนูกันต่อไป อันนี้น่าจะมี น่าจะมีสิบสองอันมั้งคะ ก็ถ้าใครรู้ว่ามีกี่อันก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลย อันนี้เป็นสีเขียวอันเดียวแต่อันเมื่อกี้นะคะ ของเอ่อคิตตี้นะมันจะมีสองสีก็คือสีชมพูกับสีขาว เดี๋ยวเรามาดูอันเมื่อกี้กันก่อนเนี่ยเห็นไหม มันจะต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมสีเขียวนะ นะคะ ก็มันจะมีสองอันสีก็จะต่างกันนะคะ อันนี้สีเขียวอันนี้สีขาว เดี๋ยวลองมาชิมเพื่อจะอันไหนว่าอันไหนจะอร่อยกว่า อันนี้กลิ่นแอปเปิ้ลชัดเจนนะคะ แอปเปิ้ลเขียว ติดเหงือก กลิ่นแอปเปิ้ลก็ รสชาติมันก็ พอๆกันนะคะ อืม อร่อยเหมือนกันเลย อืมโอเคค่ะก็อร่อยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ อย่าลืมนะคะไปซื้อกันมาเข้ามาได้เลย สองอันนี้นั่นเอง อันนี้ซื้อมา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ ถุงละนะคะ ซื้อมาจากเซ็นทรัลเวสเกตนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย